คำว่าอย่าเอาตามตำรา หมายความว่าอย่างไร คำว่าอย่าทิ้งตำราหมายความว่าอย่างไร ในการศึกษาธรรมะหมายถึงว่า เราศึกษาเอาเรื่อง ต่างๆที่เราศึกษาอยู่นั้นในเรื่องเป็นอะไร แต่สำนวนโวหารปฏิภาณในตำรานั้นเราไม่เอา เราฟังเอาเรื่องเฉยๆเมื่อเราศึกษาเอาเรื่องธรรมะได้แล้วอย่างนี้เราเอาปัญญาเรา ทำ พิจารณาวิเคราะห์เอาเอง สำนวนต่างๆในตำรานั้นเราไม่เอาเราเอาสำนวนเราโดยตรง เราคิดทางปัญญาเราได้อย่างไรเอาเท่านั้น คือสำนวนที่เราคิดออกมานั้นอย่าให้ไปซ้ำรอยกับสำนวนที่มีหนังสือที่เขากล่าวกัน หนังสือเขามีสำนวนพูดมาอย่างนี้ เรามีสำนวนของเราพูดออกไปอย่างนี้ แต่ให้เป็นเรื่องเดียวกัน นั่นหมายไม่ทิ้งตำรา คำว่าอย่าเอาตำราหมายถึงว่าอย่าเอาสำนวนที่เขากล่าวเอาไว้ทั้งหมด แต่เราเอาปัญญาเราพิจารณาโดยตรง ให้เป็นสำนวนเราทั้งหมด นี่คือว่าสัมมาทิฏฐิของเราโดยตรง เหมือนกับว่าสำนวนทั้งหมดนั้นเราจะไม่เลียนแบบจากผู้อื่น